มีคนไทยไม่น้อยที่ได้ทุนของสถาบันขงจื่อไปเรียนที่จีน หลายคนได้ทุนครูสอนภาษาจีนนานาชาติ แถมเรียนดีทำกิจกรรมก็เด่น อย่างเช่นในสมาคมนักเรียนไทยจีนที่ปักกิ่งนะครับ ที่ช่วยกันสร้างสรรค์กิจกรรม มีงานพิธีอย่างเช่น พิธีกรสองภาษาในงานไชน่าแฟร์และงานวัฒนธรรมพันปีปักกิ่ง ในบรรยากาศเตรียมฉลองตรุษจีนครับ
ครับผมเชนหมดนะครับผมเป็นถนนเส้นที่อยู่ตรงกลางปักกิ่งนะครับผมเป็นเส้นที่เพื่อที่ให้จักรพรรดิเนี่ยมาไปที่หอสักการะฟ้านะครับ
ภาษาจีนเรียกว่าเสี่ยวเหลียงเหอกัวครับแปลว่าเป็น UN ขนาดเล็กก็คือแบบมีนักศึกษาจากมหาลัยแบบจากต่างชาติ หลายๆประเทศนะครับมารวมกันผมรู้สึกว่านอกจากได้ใช้ภาษาจีนแล้วยังได้ใช้แบบพวกภาษาอังกฤษด้วยก็รู้สึกว่ามหาลัยนี้ก็แบบค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ
คุณภูรินทร์ ทวีพงศ์ภิญโญ อุปนายกฝ่ายประชาสัมพันธ์ของสมาคมนักเรียนไทยจีน และเป็นรองประธานของสมาคมนักเรียนไทยประจำกรุงปักกิ่ง
สวัสดีครับ ผมชื่อจริงชื่อนายภูรินทร์ทวีพงศ์ภิญโญชื่อเล่นชื่อหยางครับผมตอนนี้กำลังเรียนอยู่ปี 4 ที่คณะ การสอนภาษาจีนที่มหาวิทยาลัยภาษาและวัฒนธรรมปักกิ่งครับ ผมคิดว่าตอนสมัยก่อนครับเราเคยได้ยินว่าแบบต้องเรียนภาษาจีนนะต้องเรียนภาษาจีนนะผมไม่เข้าใจว่าทำไมสมัยก่อนคนบอกว่าแบบเรียนภาษาจีนสุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่าแบบ ในเมื่อคนพูดขนาดนั้นแล้วก็เลยแบบอยากลองดูครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมเป็นคนที่ชอบภาษา แล้วพอมีครั้งหนึงแบบไปเดินเยาวราชนะครับรู้สึกแบบ ภาษาจีนมันก็เป็นภาษาที่น่าสนใจนะก็เลยว่าลองไปเรียนดูครับเริ่มตอนอายุ15ครับก็คือตอนนั้นผมไปเดินเล่นแถวจุฬาครับอักษรจุฬาแล้วรู้สึกแบบมัน เราเข้าไปกินข้าวแถวนั้นดูครับแล้วก็ มันมีแบบว่าประกาศว่ามีรับสมัครเรียนภาษาจีนอะไรเงี้ยครับผมก็เลยลองเข้าไป ลองสมัครดูก็เลยจากนั้นก็เริ่มเรียนตลอดครับเสาร์อาทิตย์ก็คือนั่งรถเมล์อะไรแถวนั้นนะครับไป เรียนภาษาจีนตลอดผมรู้สึกว่าเวลาเราเรียนภาษาครับเราควรจะแบบว่าเอาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมของภาษานั้นๆผมรู้สึกว่าถ้าเราเรียน อย่างเช่นภาษาจีนนะครับเราก็ควรจะใช้ภาษาจีนพูดกับคนจีนฉะนั้นที่ที่คนจีนเยอะที่สุดก็คือประเทศจีน <laughs> ก็เลยเรียนที่นี่ครับ
สำหรับมหาวิทยาลัยภาษาและวัฒนธรรมปักกิ่ง ก่อตั้งขึ้นในปี 1962 ค่ะ เป็นมหาวิทยาลัยของจีนนะคะที่มีความโดดเด่น และเน้นการสอนทางภาษาจีน และวัฒนธรรมให้กับนักศึกษานานาชาติเป็นหลัก
เขาเรียกว่าเป็นภาษาจีนเรียกว่าเสี่ยวเหลียงเหอกัวครับแปลว่าเป็น UN ขนาดเล็กก็คือแบบมีนักศึกษาจากมหาลัยแบบจากต่างชาติ หลายๆประเทศนะครับมารวมกันผมรู้สึกว่านอกจากได้ใช้ภาษาจีนแล้วยังได้ใช้แบบพวกภาษาอังกฤษด้วยก็รู้สึกว่ามหาลัยนี้ก็แบบค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ บางประเทศแบบอย่างเช่นแบบพวกแถบแอฟริกาอย่างเงี้ยที่แบบผมแบบไม่เคยรู้จักอะครับก็คือแบบมารู้จักที่นี่แล้วก็แบบเพื่อนๆจากประเทศแถบยุโรปเองแถบทางพวกทางเหนือเองอะไรเงี้ยครับผมก็แบบเพิ่งรู้จักที่นี่ครับว่าประเทศนี้มีจริงๆด้วยครับ
ด้วยความที่สนใจภาษาจีนมาตั้งแต่สมัยมัธยมนะคะทำให้คุณหยาง ได้คว้าทุนครูสอนภาษาจีนนานาชาติจากทางมหาวิทยาลัยค่ะ
ในตัวโครงการนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นโครงการที่รับมาจากทางรัฐบาลจีนเหมือนกันเพราะรัฐบาลจีนเนี่ยต้องการจะสร้างซอฟต์พาวเวอร์ครับก็คือจะเอาตัวภาษาจีนเนี่ยเผยแพร่ผ่านทางเด็กๆเยาวชนต่างๆที่แบบมาเรียนภาษาจีนเพื่อจะเอาภาษาจีนเนี้ยไปสอนต่อให้กับคนต่างประเทศนะครับผมว่าเรื่องยากน่าจะเป็น เรื่องของการปรับตัวครับเพราะว่า เราอยู่ที่บ้านมาตลอดแล้วพออยู่ที่นี่เนี่ยเราแบบดูแลตัวเองต้องคอยกระตือรือร้นตลอดเวลาว่าต้องทำยังไงต่อต้องไงต่ออย่างเงี้ยครับเพราะว่าอย่างตัวทุนเองนี้เนี่ยผมก็ต้องทำเองทุกอย่างครับก็คือแบบต้องไม่มีใครปรึกษาครับ สนใจมากสุดน่าจะเรื่องของสำเนียงผมเป็นคนที่ชอบเรียนภาษาผ่านสำเนียงนะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าเรายิ่งพูดภาษาแล้วสามารถพูดสำเนียงเขาได้อะเขาจะรู้สึกว่าเราเป็นแบบเราแบบคนเดียวคนบ้านเดียวกับเขา ครับก็อย่างตัวสมาคมนักเรียนไทยในปักกิ่งผมจะเป็นรองประธานครับผมแต่ถ้าเป็นสมาคมนักเรียนไทยจีน TCSA เนี่ยผมจะเป็น อุปนายกฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับทางสมาคมนี้ก็มี Facebook ของตัวเองครับชื่อว่าสมาคมนักเรียนไทยจีนเป็นคนดูแลเพจ Facebook อะครับก็คือคอยประชาสัมพันธ์เช่น มีทุนอะไรแนะนำก็จะแนะนำทาง Facebook เป็นหลักก็คือสามารถไปติดตามได้ครับผม
พวกเราจะมาเยี่ยมชมบูธแต่ละบูธของเราดีกว่า ผ่านระบบ Facebook Live Stream ของเพจสมาคมนักเรียนไทยจีนครับผม
นักเรียนไทยจีนครับผม Express 是什么样的公司呢？
我们是一家泰国的快递公司。
ด้วยการใช้ภาษาจีนได้อย่างคล่องแคล่ว และฝึกฝนการใช้สำเนียงแบบชาวปักกิ่งนะคะ และมีไหวพริบในการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าทำให้คุณหยางได้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในกิจกรรมและอีเวนท์ที่สำคัญมากมาย ระหว่างประเทศไทยและจีน
เมื่อตอนสิงหาคมนะครับก็เป็นช่วง ของ China Fair 2023 ก็เป็นงานที่รวม Study Work Travel ก็คือรวมพวกการเรียนการทำงานแล้วก็การท่องเที่ยวในจีนนะครับมาในหนึ่งงานแต่ครั้งที่แล้วจัดที่สยามพารากอนครับ
ค่ะ
ครับผมก็คือได้มีโอกาสได้ทำหน้าที่นะครับเป็นพิธีกรก็คือเป็นงานที่แบบว่าต้องแก้ปัญหาหน้างานก็เลยต้องแบบว่าบางครั้งต้องใช้ไหวพริบก็มีความยากเหมือนกันครับเพราะว่าเป็นภาษาที่สองของเราครับผม
อืมค่ะ
ก็บางครั้งเราใช้ภาษาจีนถูกบ้างผิดบ้างแต่คือเน้นว่าสื่อสารได้ถูกต้องก็โอเคครับเช่นก็จะมีงานการรำผมก็รำบ้างครับก็คือแบบเช่นไปรำให้ทางการท่องเที่ยวไทยหรืออย่างไปแปลนะครับให้กับทางการท่องเที่ยวไทยเหมือนกันครับผมก็คือเป็นไกด์บ้างนะครับก็ถ้าทำเหมือนกันครับผม
อืมค่ะ อืมค่ะ
ถ้าอีเวนท์ที่ผมประทับใจมากสุดก็น่าจะเป็นลอยกระทงครับผมเพราะว่าเป็น งานที่พวกผม เรียกว่าใช้ทั้งแรงใช้ทั้งใจครับเพราะว่าเราเรียนไปด้วยเราต้องทำกิจกรรมด้วยดูแลเรื่องของเวลาเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากซึ่งผมรู้สึกว่างานนี้เนี่ยเป็นงานที่ทำให้ผมรู้สึกเติบโตมากขึ้นนะครับเราได้แบบแบ่งเวลามากขึ้นแล้วก็รู้วิธีการทำงานร่วมกับผู้อื่นมากขึ้นครับนี้ก็จะมีกิจกรรมช่วง 3-4 กุมภานะครับผมที่สยามพารากอนแฟชั่นฮอลล์ลานกลางชั้น1นะครับก็จะเป็นงาน China Fair 2024 Study Work Travel จัดเป็นครั้งที่2แล้วครับผมก็คือในงานเนี่ยก็จะมีแบบพวกรุ่นพี่นะครับที่เรียนที่จีนทั้งจบแล้วแล้วก็เรียนอยู่เนี่ยก็คือจะมา
ค่ะ
ให้คำแนะนำเรื่องของการเรียนนะครับการใช้ชีวิตที่จีนหรืออย่างมีเรื่องของ Talk with Leaders นะครับก็คือแบบว่า ก็จะมีชวนหลายๆท่านนะครับ CEO ระดับ CEO ต่างๆเนี่ยก็คือมา เป็นวิทยากรนะครับคอยให้ความรู้เกี่ยวกับประเทศจีนนะครับผมแล้วก็มีบูธนะครับทุกบูธเลยในงานเดียวเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับในงานเดียว
อืม
แล้วก็เรื่องของสมาคมนักเรียนไทยในปักกิ่งเขาก็จะมี ช่วงพฤษภาคมพวกผมก็มี plan นะครับที่จะจัดงานสงกรานต์ครับผมก็คือจะจัดเป็นงานสงกรานต์เรียกว่า comeback นะครับผมเพราะว่าเรา ห่างหายจากโควิดไปนะครับก็คือจะจัดเป็นงานที่แบบว่าให้หลายประเทศเนี่ยได้มาลองเล่นสงกรานต์ในปักกิ่ง
在中泰建交48周年之际，祝中泰友谊
คุณหยางเองนะคะก็ยังเป็นอินฟลูเอนเซอร์ใน Instagram ที่ชื่อว่า
地久天长，万古长青。
Peking Bros ร่วมกับ Roommate ค่ะ ทำคอนเทนต์สำคัญนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของจีนรวมไปถึงเกร็ดความรู้ต่างๆในประเทศจีนที่นำเสนอได้อย่างสนุกและน่าสนใจค่ะ
แล้วมาเจอกันที่งาน China Fair 2023 Study Work Travel by TCSA.
ก็คือทำเป็นแบบว่าเรื่องของคอนเทนต์เรื่องของอาหารการท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องของการเรียนนะครับก็คือผมก็ทำกับเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อว่าท็อปครับ ก็คือทำพวกแนวคลิปวิดีโอสั้นๆหรืออย่างโพสต์สั้นๆให้คนมาเรียนรู้ว่าเนี่ยในจีนเป็นยังไงหรือในปักกิ่งเป็นยังไง ก็จะเป็นคลิปตลกๆครับส่วนมากก็แบบคลิปเต้นบ้างอะไรเงี้ยครับหรือว่าคลิปแบบว่าโชว์ทำอาหารอย่างเงี้ยครับแบบใช้ภาษาจีนพูดกับภาษาไทยให้มันดูมีกิมมิคมากขึ้นอย่างเงี้ยครับคืออย่างเช่นแบบมีเทศกาลเช่นวาเลนไทน์เราก็ทำแบบคลิปตลกๆให้คนดูว่าเอ้ยคนโสดเนี่ยมันจะเหงายังไงนะอะไรเงี้ยครับหรืออย่างเช่นพวกตรุษจีนก็จะแบบว่าโชว์ว่าเนี่ยตรุษจีนของจีนจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผม
เดี๋ยวเรามาลองกินกันดูนะครับผม อร่อยนะครับผมพริกเยอะมากเลยนะครับผม
คุณหยางพาเรามารู้จักกับเส้นแกนกลางกรุงปักกิ่ง หรือว่าเป็นเส้นทางมรดกทางวัฒนธรรมของกรุงปักกิ่งนะคะ ที่นี่คือถนนเฉียนเหมินค่ะ เป็นหนึ่งในเส้นแกนกลางกรุงปักกิ่ง ถนนสายหลักสำคัญที่ตัดผ่านใจกลางเมือง หรือเป่ยจิงเซ็นทรัลแอ็กซิสที่บอกเล่าถึงคุณค่าทางวัฒนธรรมของกรุงปักกิ่ง ส่วนที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือประตูเจิ้งหยางเหมินค่ะ เป็นประตูอันตั้งตระหง่านที่ในอดีตเป็นประตูเมืองด้านหน้าของเมืองชั้นในทางตอนใต้นะคะ มีลักษณะของหอลูกศรที่มีช่องหน้าต่างหลายชั้น ที่นี่เคยเป็นหนึ่งใน9ประตูกั้นเมืองชั้นในที่สร้างในสมัยราชวงศ์หมิงในปี 1419 เป็นประตูขนาดใหญ่ ตามตำนานเล่านะคะว่า ในอดีตนั้น ประตูเจิ้งหยางเหมินเป็นประตูสำหรับองค์จักรพรรดิโดยพระองค์เสด็จออกทางประตูนี้ปีละ2 ครั้ง เพื่อไหว้ฟ้าที่หอเทียนฐานในช่วงฤดูหนาว และนำขุนนางทั้งหลายไปทำพิธีแรกนาขวัญที่หอเซียนหนงฐานในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ประตูนี้ชาวปักกิ่งนิยมเรียกกันว่าเฉียนเหมิน ซึ่งเฉียนก็แปลว่าข้างหน้านั่นเองค่ะ แต่ผ่านมาหลายร้อยปีนะคะ ทางเจิ้นหยางเหมินนั้นก็มีสภาพสมบูรณ์ และเป็นอนุสรณ์ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญค่ะ ยิ่งใกล้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะคะ ยิ่งทำให้ถนนเฉียนเหมินเต็มไปด้วยสีสันของโคมไฟ และผู้คนหลากหลายวัยที่มาท่องเที่ยวที่นี่ค่ะ
ครับผมเชียนหมุนนะครับผมเป็นถนนเส้นที่อยู่ตรงกลางปักกิ่งนะครับผมเป็นเส้นที่เพื่อที่ให้จักรพรรดิเนี่ยมาไปที่หอสักการะฟ้านะครับ ซึ่ง ท่านจักรพรรดิเนี่ยจะออกมาสองรอบนะครับผมก็คือจะมีช่วง ที่เป็นต้องมาสักการะนะครับก็จะออกมา ที่ปักกิ่งเองเนี่ยคือว่าพวกสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเขาชอบเปิดไฟอะครับให้คนมาเดินเล่นกันมารับแบบบรรยากาศตรุษจีนนะครับได้ภายนอกบ้านบ้างอย่างเงี้ยครับ
อย่างที่ถนนเฉียนเหมือนที่เรามาในวันนี้บรรยากาศแบบเป็นไงบ้างคะก็เริ่มเห็นเขา
ก็เขาเริ่มมีการเอาครับวางโคมไฟต่างๆนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวตอนกลางคืนน่าจะมีการเปิดไฟตรงทางตรงกลางนู่นนี้ด้วยครับหงเติงก็คือโคมไฟสีแดงนะครับ ก็ให้ เรื่องการวางโคมไฟเนี่ยก็เป็นเพื่อสมัยก่อนมีเรื่องเล่านะผมเรื่องเล่าก็คือว่า มีต้นเจ้าสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งชื่อว่าเหนียนนะครับเป็นสัตว์ประหลาดที่จะชอบเข้ามา ลงจากเขาเนี่ยมาจัดการปีกินคนในหมู่บ้าน แล้วทีนี้เนี่ย เพื่อที่จะไล่เจ้าตัวเหนียนเนี่ยเขาต้องเอาตัวโคมไฟเนี่ยมาวางไว้เพราะว่าตัวเหนียนเนี่ยมันไม่ชอบสีแดงครับผมแล้วก็ทำไมคนจีนถึงต้องแบบว่าจุดประทัด ตอนที่ ตอนปีใหม่ด้วยเพราะว่า เจ้าเหนียนเนี่ยมันกลัวเสียงครับผมกลัวเสียงปึ้งก็เลยต้อง จุดประทัดวันนั้นเพื่อให้ไล่ให้ตัวเหนียนเนี่ยกลับไป
ถนนเฉียนเหมินแห่งนี้นะคะ ก็ยังคราคร่ำไปด้วยร้านค้าเก่าแก่ชื่อดัง ที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของกรุงปักกิ่งค่ะ ถนนเฉียนเหมินเป็นถนนประวัติศาสตร์ และเป็นถนนคนเดินที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในกรุงปักกิ่ง เป็นสายเศรษฐกิจที่สำคัญค่ะ เพราะว่าเป็นแหล่งรวบรวมร้านค้าชื่อดังมากมาย
บางคนส่วนมากชอบบอกว่าปักกิ่งไม่สนุก แต่ผมรู้สึกว่ามันก็สนุกในแบบของมันนะครับ ถึงแม้ว่าปักกิ่งจะเป็นเมืองที่แบบว่าเน้นเรื่องของการหางานหาเงินนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าความสนุกของมันอยู่ที่ว่าเรื่องของ กิจกรรมครับ เพราะว่าถ้าเราทำกิจกรรมกับคนอื่นๆมากเนี่ย มันก็จะทำให้เราแบบว่ารู้สึกสนุก ผมรู้สึกว่าปักกิ่ง ก็ไวมากครับผมถ้าเทียบกับหลายๆเมือง เพราะว่าเป็นเมืองหลวงด้วยครับ
อืม
แล้วก็เรื่องของบริษัทใหญ่ๆเอง เช่นบริษัท อย่างของบ้านเราก็จะมีเรื่องของ CP เข้ามาเปิดที่นี่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
หรืออย่างทาง Microsoft ก็มี บริษัทที่นี่หลายหลายหลายบริษัทครับก็คือมารวมตัวกันที่ปักกิ่งครับ เนื่องจากผมเป็นคนที่ชอบคิดพวกคิดนู่นคิดแบบครีเอทีฟอะไรเงี้ยครับ ก็คือผมคิดว่าน่าจะทำแนวพวก แบบ marketing อะไรน่าสนใจเหมือนกันครับผม
ค่ะ
แต่พอมาอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยเราไม่ใช่แค่ประชากรของไทยอย่างเดียว เรากลายเป็นประชากรโลกไปแล้ว ก็คือเรารู้สึกว่าเราสามารถติดต่อได้กับทุกคน เราสามารถสื่อสารได้กับทุกคนนะครับ รู้สึกว่าเรามีความเป็น international มากขึ้นนะครับ
เดี๋ยวนี้การเรียนภาษาจีนเริ่มกลายเป็นที่นิยมในภูมิภาคตะวันออกกลางเช่นกันนะครับ อย่างเช่นที่ซาอุดิอาระเบีย ซึ่งรัฐบาลให้การสนับสนุนการศึกษาภาษาจีนในทุกระดับ ถึงขั้นเกิดความเชื่อที่ว่าความชำนาญในภาษาที่มีคนพูดมากที่สุดในโลก เป็นภาษาแม่ของคนมากกว่า 1,300 ล้านคนนั้น นับเป็นการพิชิตโลกได้ แล้วกลับมาพบกับรายการจับจ้องมองจีนได้ใหม่ ทุกวันเสาร์ 14:50 น.ทางเนชั่นทีวี 22 สวัสดีครับ